สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ตื่นเต้นมากแล้วก็เป็นคลิปที่ปุบปับมากๆเลยนะคะ ก็เลยหยิบกล้องโทรศัพท์มาถ่ายคลิปนี้เลย เพราะวันนี้นะคะตามชื่อคลิปเลยเราจะมาทำคลิปตัดผมกันนะคะ รู้สึกว่าอยากผมสั้นนะอยากตัดผมอย่างเงี้ย เราจะไปที่ร้านทำผมกันเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแวะคาเฟ่ก่อนนิดนึงนะคะ จะมาซื้ออะไรดื่มก่อนนะโอเค อันนี้จะให้ดูผมมิ้งตอนนี้นะคะ จริงๆอันนี้คือตัดไปแล้วด้วยนะ ตัดให้มันสั้นลง 3 นิ้วนะคะ ถ้าใครได้ดู story IG มิ้งก็จะเห็นนะคะ แล้วทีเนี้ยพอตัดผมสั้นขึ้นมาใช่ไหมมันก็รู้สึกที่มันเบาหัวมันแบบมันสบาย แล้วก็เลยไหนๆมันก็จะสั้นแล้ว ก็เลยเอาสั้นเลยแล้วกันนะ ก็เลยคิดไว้ว่าประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะขึ้น ref ให้ดู อันนี้คือทรงที่มิ้งเลือกเอาไว้นะคะ แล้วมิ้งก็ได้ลงโหวตไปใน story IG ของมิ้งแล้วด้วยค่ะว่าตัดดีไหมเพื่อนๆอยากจะเห็นตา เอามามิ้งขับสวนกันเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่บ้าน ก็คือให้โหวตไปนะคะ อยากจะรู้ว่าแฟนๆเนี่ยอยากจะให้มิ้งผมสั้นหรือผมยาวมากกว่ากันนะ ก็ลงให้เวลาโหวต5 นาที เดี๋ยวเรามาดูคะแนนโหวตตอนนี้นะคะ ว่าไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูคะแนนโหวต ตอนนี้นะคะก็คือ 571 นะคะ ที่บอกว่าให้ตัดเลยทรงนี้ แล้วก็อีก 51 คนที่บอกว่าให้หยุดเลย ก็ต้องขอบคุณคนที่บอกให้ตัดเลยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าในใจมิ้งก็อยากตัดมาก แต่ถ้าผลคะแนนโหวตออกมาว่าให้หยุดอย่างเงี้ยก็จะตัดอยู่ดี ไม่ได้ตัดทรงนั้นเนี่ยอาจจะตัดให้มันสั้นลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ คลิปนี้ตื่นเต้นมากไปคาเฟ่กันก่อนไป ตอนนี้นะคะก็แวะมาร้านกาแฟแถวๆบ้านนะคะคือให้ดู ร้านน่ารักมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวมิ้งเช็คอินเอาไว้ให้ใน IG นะ ใครอยากมาก็มาได้เลย นี่จะให้ดูว่าร้านตกแต่งแบบว่ามินิมอลน่ารักมากนะคะ อันนี้ก็เป็น Outfit of the day วันนี้นะคะ มีหมวก มีเสื้อตัวนี้ แล้วก็กางเกงเป็นกำมะหยี่ แล้วก็รองเท้า Converse ค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านที่แบบว่าอยู่ซอยใกล้ๆบ้านมิ้งเลยนะ ไม่ได้ไปไหนไกล อันนี้มิ้งซื้อเป็นนมร้อน แล้วก็ของไม่เป็นกาแฟนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวรอดูรูปได้ใน IG เลยค่ะ นี่ก็จะตัดแล้วนะคะ มิ้งก็ให้ดู ref ทรงผมที่มิ้งอยากได้คือทรงนี้ เหมือนที่ลง story ไปเลยนะคะ ผมสั้นสุดๆในรอบ10 ปี <laughs> ตื่นเต้น <laughs> เหลือผมนิดเดียว
ผมทิ้งเยอะเลยทีนี้
ตอนแรกตัดมาแล้วด้วยนะแม่ตัดให้
ตัดลงใช่ไหม
ใช่ แล้วรู้สึกว่า อุ้ยมันก็เบาหัวดีเหมือนกันนะ ก็เลยเอาสั้นเลยแล้วกัน <laughs> อันนี้คือขั้นตอนอะไรคะพี่พงษ์
มันการสไลด์ให้มันดูเสริมวอลลุ่มครับ
อ๋อ เป็นไงแม่
แม่ตัดไปแล้ว3 นิ้วมาแล้วมีคงตัดไปอีก
<laughs> ประมาณกี่นิ้วคะที่ออกไป
น่าจะหลายนิ้วเลยแหละ อันนี้ต้อง
โอ้
ได้แค่ฝั่งเดียวนะ
โหเหลือเท่านี้ เสร็จแล้วค่ะก็จะเป็นทรงแบบนี้เฮ้ยดูเหมือนไม่มิงอะ <laughs> ดูเหมือนไม่ใช่มิงอะนี่คือสั้นสุดในรอบ10 ปีเลยเนาะแม่เนาะไม่ได้ผมสั้นนานมาก
อันไหนดูไหนดูไหนเดี๋ยวที่ตัด
นี่คือผมมิงหมดเลย
ผมบางๆก็ได้เยอะอยู่นะ ตัดที่ร้านไหนอ่ะ
ร้านจอยบายพงค่ะ
นั่งวิวาทอะไรคะพี่พงษ์
อยู่
นางวิวาท46ครับผม
นั่งวิวาท 46
นั่งนิวาส 46นะคะมาตัดได้เป็นร้านประจำของแม่กับมิง
วันนี้วันที่เท่าไหร่เราถ่าย22
22
22
เปิดวันสุดท้ายแล้วก็ไปเปิดอีกทีประมาณวันที่2
แล้วก็
วันที่ 2
สิงหาเนาะ
ดีนะเรามาตัดก่อน
เพื่อนๆคนไหนสนใจ
ก็รอ2 สิงหานะคะแล้วก็มาตัดกันดีสบายหัว หรือจะเป็นทรงอื่นก็เปิดเล็บให้พี่พงษ์ดูได้นะคะ
อ่า
สุดยอดตอนนี้นะคะก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือทรงผมที่กลับมาถึงบ้านมันก็เริ่มคลายๆออกก็แบบว่าธรรมชาติมากขึ้นนะคะนี่นะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้คิดอยากจะตัดก็ตัดเลย <laughs> ก็ออกมาได้แบบนี้นะคะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบหรือเปล่านะแต่ว่ามิงชอบมากตัวมิงเองนะคะชอบมากๆเลยเพราะว่าเนี่ยมันเบาหัวแล้วมันสบายหัวมากๆเลยนะคะและเนี่ยคือผมสั้นสุดๆในรอบแบบเป็น10 ปีของมิงเลยนะไม่ได้ผมสั้นนานมากเพราะไว้ยาวตลอดเลยนะคะแล้วก็ไม่รู้มันจะยาวอีกไหมอาจจะเข้าวงการผมสั้นแล้วออกไม่ได้อีกเลยก็อาจจะเป็นได้ <laughs> โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะลองเปลี่ยนทรงผมบ้างนะคะก็ตัดมาแล้วอย่าลืมแท็กมาให้มิงดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มิงด้วยแล้วกดปุ่มกระดิ่งนะคะเวลามิงลงคลิปใหม่จะได้มาดูกันทันนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย